นางสาวไข่เจียวตอน การดูแลและเลี้ยงสัตว์ บ้านของนางสาวไข่เจียวเลี้ยงสัตว์ไว้หลายประเภท ทั้งประเภทที่เลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น สุนัข วัว ควาย หรือที่เลี้ยงไว้กิน เช่น ปลาหรือไก่ ทุกๆวันนางสาวไข่เจียวจะต้องช่วยพ่อแม่ให้น้ำ ให้อาหาร ทำความสะอาดที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านี้ เพราะถ้าไม่ทำความสะอาดให้ดี นอกจากจะมีกลิ่นเหม็นแล้วยังอาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ทำให้สัตว์เหล่านี้ป่วยได้ ไข่เจียวจะต้องคอยสังเกตการดูว่าสัตว์เหล่านี้มีตัวใดที่ผิดปกติ หรือมีท่าทางไม่สบายหรือไม่ หากไม่ใส่ใจหรือละเลยสัตว์แม้เพียงตัวเดียว ก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงได้ เช่น ถ้ามีไก่ไม่สบายหนึ่งตัวแล้วไม่รีบแยกมันออกมา ไก่ตัวอื่นๆก็อาจจะติดโรค หรืออาจทำให้ไข่ที่มันออกมานั้นมีปัญหา หรือหากว่าไม่ได้สังเกตแล้วนำไข่ที่ได้จากแม่ไก่ป่วยไปขายในตลาด ทำให้ผู้ที่ซื้อไปรับประทานเกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบาย ปัญหานี้ก็จะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่โตได้ บางครั้งเธอก็ได้รับหน้าที่ต้อนควายออกไปหาหญ้ากินอีกด้วย เนื่องจากบริเวณบ้านของเธอเป็นที่ราบ และผู้คนแถวนั้นก็ทำการเพาะปลูก จึงต้องเดินทางออกไปยังทุ่งกว้าง ให้พ้นจากที่ดินและที่ปลูกพืชผลของชาวบ้าน ไข่เจียวต้องเดินเท้าออกไปจากบ้านประมาณ สองถึงสาม กิโล โดยมีเพื่อนร่วมทางคือเจ้าดำ สุนัขที่เธอเลี้ยงไว้เดินตามหลังมาด้วย ราวกับจะช่วยต้อนไม่ให้ควายเดินออกนอกทิศทาง การเลี้ยงควายนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่ใครคิด เพราะควายมีต่อมเหงื่อตามผิวหนังน้อย จึงขี้ร้อน เวลาร้อนก็จะอารมณ์ไม่ดี ทำให้มีอาการหงุดหงิดหรือดุร้ายง่าย และถ้าหากตอนที่มันหงุดหงิดอยู่ เกิดมีคนใส่เสื้อผ้าสีแดงเดินผ่านมา คนคนนั้นก็อาจโชคร้ายถูกควายขวิดเอาได้ ไม่ใช่เพราะว่ามันเกลียดสีแดง แต่เป็นเพราะสีนี้เป็นสีที่สะท้อนเข้าตาของมันได้มากกว่าสีอื่นๆ ยิ่งไปกว่านั้นควายยังเป็นสัตว์ที่มีปัญหาเรื่องระบบการย่อยอาหารค่อนข้างสูง ดังนั้นจึงต้องใช้ความอดทน และมีเวลาให้กับมันอย่างมาก